หากกำลังมองหาร้านขาย coin ราคาถูกในเกมฟีฟ่าต้อง FIFA Ultimate Spooney Thailand ร้านขาย coin FIFA 16 และ FIFA World ราคาย่อมเยา แถมโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าสุดขั้ว และสำหรับคอเกม FIFA Online 3 ที่อยากมีทีมสุดเทพ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟนอก เราก็พร้อมจัดให้คุณในราคาสุดมัธยัสถ์นอกจากนี้ยังมีเกม Steam และเกม Origin ส่งเร็วทันใจไม่มีการย้อมแมว อย่าลืมใช้โค้ด MEZ เพื่อรับส่วนลด 5% คอเกมคุณภาพอย่างคุณต้องไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม FIFA Online 3 part ที่ 54 แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับห่างหายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากผมจะประกอบ PC ขึ้นมาใหม่นะครับ เลยเสียเวลาดู PC หลายวันอยู่ครับ แต่วันนี้เรากลับกันมาแล้วนะครับ กับโปรโมชั่นแลกเชลรับไอเทม จะเป็นการ์ด TOP 50 เอ้ยไม่ใช่ครับ จะเป็น TOP 30 รวมทุกปีนะครับ2ใบแล้วก็ TOP 30 รวมปี 2006 บอลโลกกับ 14 บอลโลกรวมปีกันนะครับ1ใบ แล้วก็ปิดฉากด้วยการ์ด2ล้าน EP นะครับ ของฟรีแบบนี้ใครๆก็ชอบครับ โอเค เดี๋ยวไปดูไอเทมกันดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่นะครับ TOP 30 รวมปี 2 ใบนะครับ การ์ด2ล้านนะครับบอลโลก TOP 30 1ใบนะครับโอเคกดรับมาเลยครับ มา โอเคครับเดี๋ยวเราเปิดการ์ด2ล้านแบบ ชิมลาไปก่อนนะครับ1ล้าน2ใบนะโอเคเปิดก่อนครับ โอเค1ล้าน EP ครับโอเคนะ2ล้าน EP ครับโอเคครับต่อไปครับ มากันที่การ์ดแล้วครับ ขอเริ่มจากแพ็ครวมปีเบส30ก่อนแล้วกันนะครับโอเค แพ็ครวมปีเบส30ใบแรก กดครับ มาครับอาเบลัวนะครับ1,800,000ก็ถือว่ายังมีแสงนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับ1,300,000นะครับโอเค ต่อไปครับใบที่2อย่างต่อเนื่องกดเลยครับ1,500,000นะครับเปโดโรดิเกสนะครับเด็กเก่าบาร์เซโลนาครับ ล่าสุดบาร์ซ่าถล่มเดปอร์ติโบลาคอรุญญาไป8เม็ดเลยนะครับโอ้โหแม่งโคตรโหดเลยว่ะ โอเคครับใบสุดท้ายแล้วนะครับ2014 2006บอลโลกรวมปีกันครับ มา ใบสุดท้ายครับขอเปิดเพลงบาลาดาของกุสตาโวลีมาครับ Music โอเคครับมาครับ2006บอลโลก2014บอลโลกนี่ก็ไม่ขออะไรมากนะครับขอแค่ ไม่ปราติกเวล่าก็เออร์นันเกสโปหรือไม่ก็คริสเตียโนโรนัลโดก็ได้นะครับไม่ว่ากันโอเค มาครับ top 30บอลโลกครับ 1 2 3 Vieira กดเลยครับ ปัดโถอังเดรียเปียโลนะครับโอ้โห2 ล้านเท่านั้นเองนะครับแหมแต่ก็โอเคนะครับอย่างน้อยก็ มีแสงทุกตัวนะครับรวมๆก็ประมาณ2ล้านล้านกว่าล้านกว่าประมาณ3ล้านประมาณ5ล้านบวกตัง2ล้านก็ประมาณ7ล้านนะครับ วันนี้ได้มาประมาณ7ล้าน EP ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับถือว่าเป็นของฟรีเนาะโอเคครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่อยากติดตามฟีฟ่าสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่าง กันเลยนะครับท่านผู้ชมครับกดกันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Que hoje vai rolar o tchê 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 tchê. Gustavo Lima.